แมวเหมียวนอนหลับพักผ่อนกันได้ลูกเด้อ หลวงปู่ไปทำงานก่อนนะครับ หลวงปู่ไปทำงาน เก็บกวาดทำความสะอาด ด้านนอกนู้นเด้อ ด้านหน้าป้ายนู้นนะครับ เตรียมงานวันวิสาขบูชา งานบุญวิสาขบูชาวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นี้ แมวเหมียวนอนหลับอยู่ร่มนี้นะลูกนะ ไม่ต้องออกไปนะครับ ข้างนอกร้อนแดดครับ ครับ งานบุญวิสาขบูชาก็จะมีการทำบุญไหว้พระสวดมนต์เวียนเทียน ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวพุทธทุกคนทุกท่าน ทั่วโลกปฏิบัติกันมา ทุกวัดก็จะมีการจัดเช่นนี้นะครับ ก็ตามกำลังของวัดแต่ละวัดนั้นจะจัดกันอย่างไรเนาะ สำหรับพุทธสถานวัดโป่งชัย หลวงปู่ก็จะทำความสะอาดเพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชา หากว่าท่านใดจะร่วมบุญก็ขอเชิญได้ ตอนนี้จะเก็บกวาดทำความสะอาดกิ่งไม้ที่ตกหล่นลงมาเกะกะในการเดินในการสัญจรไปมา พร้อมทั้งดูแลเรื่องพืชหนามที่ขึ้นมา หลังจากฝนตกลงมานี่ครับ เพื่อให้ดูสะอาดสะอ้าน ถวายเป็นพุทธบูชา โอ้ แมวเหมียวทำหลวงปู่หล่น ทำหลวงปู่ทำไมลูก เหมียวจะช่วยหลวงปู่ <laughs> ปู่จะเอารถเข็นไปเข็นกิ่งไม้ครับ ตอนนี้ข้างนอกแดดร้อน แดดร้อนก็ทำบริเวณในร่มก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าแดดร่มแล้วค่อยไปทำด้านนอกนู้นครับ ตอนนี้อยู่รูปเดียว ทำงานได้รูปเดียว ถึงแม้ว่าอยู่สองรูป แต่ทำงานได้รูปเดียวก็ต้องทำรูปเดียวนี่เนาะ <laughs> แต่จ้างเขางบประมาณเราก็ไม่มีตอนนี้นะ ไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีศรัทธาร่วมบุญมา ก็ขอเชิญชวนคณะศรัทธาสาธุชนที่จะร่วมบุญในการดูแลทำความสะอาดพุทธสถานวัดโป่งชัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชา ก็ขอเชิญทุกท่านร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา ก็ถ้ามีงบก็จะได้จ้างคนมาช่วยได้เนาะ บริเวณนี้หญ้ายังรกอยู่ ตอนนี้ทำรูปเดียวก็ทำได้ แต่มันได้ไม่มากเท่าไหร่เนาะ ได้พอประมาณ เก็บกวาดได้เล็กๆน้อยๆ ตามกำลังที่มีอยู่ แต่หลวงปู่ก็ทำไหวเนาะ แต่มันได้น้อย ได้ไม่เยอะ ได้ไม่นาน ก็ต้องพัก ต้องเหนื่อย ต้องหมดเวลาลงไปเนาะ เวลามันจำกัดละ ครับหญ้าบริเวณนี้เป็นหญ้าหนามต้องเก็บออก ถ้าปล่อยให้ใหญ่กว่านี้เขาจะใหญ่มากสูงไป หนามก็เป็นอันตรายเลยครับ บริเวณตรงนี้ กิ่งไม้แห้งๆเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเก็บออกไปใส่รถขนไป ทิ้งในที่อีกที่หนึ่งครับ แล้วก็ตัวอักษร ตัวนี้ชำรุดลง ชำรุดไปเนาะ อักษร ป้ายวัดโป่งชัย ก็ต้อง เก็บต้องทำไป ซ่อมใหม่ เดี๋ยวรองบประมาณก่อน <laughs> ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะก็ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนครับก็ ขออนุโมทนากับทุกท่านเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบุญดูแลพุทธสถานวัดโป่งชัยไปด้วยกันครับ กิ่งไม้กิ่งน้ำ ผับไม้แห้งครับกิ่งไม้แห้ง ตอนหน้าแล้ง โดน ความร้อนความแรง ต้นไม้ก็จะตาย ตกทีนี้ เดี๋ยวมาช่วยหลวงปู่แล้ว ครับเดี๋ยว <laughs> จะให้ทุกท่านได้ดูได้ชมแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าทำเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ก็ขอเชิญชวนเนาะ พุทธศาสนิกชนที่จะร่วมบุญด้วยกัน สร้างคุณงามความดี ดูแลพุทธสถานวัดโป่งชัย ให้เป็นที่สัปปายะ ที่สักการะแก่พุทธศาสนิกชน และเป็นที่อยู่อาศัยของน้องเหมียวน้องไก่และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในบริเวณพุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ซึ่งเป็นธรรมชาติเนาะ ถ้าเราจัดสะอาดสะอ้านดูดีก็อยู่ได้อย่างปลอดภัย และตอนนี้หญ้าขึ้นรกขึ้นมาแล้วก็ต้องรีบทำรีบเก็บก่อนที่เขาจะโตกว่านี้ ถ้าเขาตัวใหญ่กว่านี้ เมล็ดเขาตรงนี้ครับ ถ้าเขาแก่แล้ว เมล็ดเขาก็จะขยายพันธุ์ต่อไป มันก็จะหญ้าก็ขึ้นรกแน่นไปกว่านี้อีก เหมือนเมื่อก่อนที่หลวงปู่แม่อยู่นะ ตอนนี้รกหมดเลยครับ รกหญ้าสูงท่วมหัว แล้วหลวงปู่เข้ามาแล้วก็ทำให้สะอาดสะอ้านนะ ส่วนไม้ดอกไม้ประดับนั้น ก็ไม่เป็นไรครับ ประดับได้สวยงาม แต่ไม้ที่เป็นหนามเป็นอันตรายในการเป็นอยู่ในการอยู่นะ เป็นหนามพวกนี้ครับ ดอกพวกนี้ครับ จริงๆเขาก็มีประโยชน์นั่นแหละ แต่ประโยชน์ส่วนอื่นส่วนของแมลงต่างๆ ที่เขาจะมาเอาเกสรดอกไม้นี้ไปใช้ได้ แต่เราต้องใช้ต้องอยู่ร่วมกันทั้งเหมียวทั้งไก่และสาธุชนที่จะเข้ามาไหว้พระกันเนาะ ก็ จะเป็นอันตรายในพวกหนามพวก หญ้าที่เป็นหนามเนาะ ครับ ก็ขอเชิญชวน ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาตอนนี้ยังทันอยู่เนาะยังทันอยู่เพราะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้วันหนึ่งถ้ามีงบ ประมาณพอก็จะจ้างเขามาทำเลย จะได้เร็วให้ทันเว้นวันที่ 22 วิสาขบูชา ปีนี้เนาะตอนวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นี้ครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เขาสามารถร่วม บริจาคได้ตามกำลังศรัทธาเนาะ แจ้งมาที่เบอร์โทรหลวงปู่ก่อนเลยเนาะ 0654898652 ได้ ทุกวันขออนุโมทนาสาธุ อุ๊ย <laughs> นี่เป็นหญ้าหนาม หญ้าหนามนี้ต้องระวังนิดหนึ่งหนามเกี่ยว นะปักมือได้ เป็นไมยราบยักษ์เป็นหนาม เอาไว้ต้นจะใหญ่มากสูงท่วมหัว แล้วดอกเขาจะขยายพันธุ์ต่อไป วันหน้าเป็นป่ารกเข้าไม่ได้ ครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวได้ทำงานต่อไปครับ ขออนุโมทนาล่วงหน้ากับทุกๆ ท่านที่ร่วมบุญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ดูแลความสะอาดพุทธสถานวัดโป่งชัย ขอบุญนั้นจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ